อืม อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะก็เข้ามา <laughs> พี่อีกครั้งแทน นะครับ <coughs> อ่ะก็ขอต้อนรับผู้ท่านนะครับเข้าสู่รายการมวยไทยไมค์เอกนะครับ ก็วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมวันนี้ก็เป็นศึก มวยมันสนั่นเมืองนะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับก็เริ่มคู่แรก หกโมงตรงเหมือนเช่นเคยทางช่องทรู นะครับวันนี้ก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากเช่นเคยนะครับรวมไปถึงนะครับ ข้อมูลต่างๆนะที่ผมได้เตรียมมาไว้ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่วันนี้ก็มีเลทล่าสุดออกมาแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
นะครับก็ระหว่างที่พี่เอกแชร์เดี๋ยวผมแจ้งเลทล่าสุดก่อนแล้วกันนะครับ
ได้เลย
คู่แรกนะครับสะเดาทองห้าสี่ยอดธงชัยห้าสี่สายเพชรเสมอสิงห์ดำห้าสาม แล้วก็ก้องไพสิบเก้านะก้องไพนี่เป็นมวยในรายการมาเจอมวยแทนกระทันหันรู้ตัวเมื่อเช้าเลยนะต่อสิบเก้าจอมโหดห้าสี่ครับเพชรสามารถต่อรองแล้วก็ดาวพระศุกร์ห้าสี่ นะครับนี่ก็เป็นเลทล่าสุดนี้นะครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองคืนนี้ครับ
อืมอ่ะเมื่อวานนี้ไม่มีมวยวันนี้ก็ลุยกันเต็มๆนะครับ เพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองอังคารที่ ยี่สิบสี่ตุลาหกหก
ได้ครับ
ที่นานาชาติอรังสิตนะครับตัวแรกก็เริ่มช่องถูหกโมงเย็นเหมือนเดิมคู่แรกสะเดาทอง นุ้ยสี่มุมเมืองครับ หนึ่งร้อยห้าจุดแปดลด ศูนย์จุดแปด นะครับ ไฟล่าสุดก็เตะก้านคอน็อกเพชรสีดำนี่ยกสามเลย อ่าเป็นมวยขวานะแต่วันนั้นเนี่ยที่ใช้ลูกเตะก้านคอนี่ใช้แข้งซ้ายนะครับ
ครับ
เตะก้านคอน็อกเพชรสีดำดูว่าช่วงหลังยิ่งชกนี่ฟอร์มยิ่งดีนะสำหรับสะเดาทองนะครับ
อืม
ก็คราวที่แล้วก็บอกว่าเป็นการเตะก้านคอน็อกครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับส่วนน้ำเงินปากีสถานเอราวัณนี่เพิ่งเข้ามาในเมืองกรุง
ครับ
เป็นไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สองนะครับ
อืม
หนึ่งร้อยห้าจุดสาม ลด ศูนย์จุดสาม ไฟต์ที่แล้วที่เข้าเมืองกรุงไฟต์แรกก็ชนะคะแนนเพชรมงคล สามารถพยัคฆ์อรุณยิมเอาไว้นะครับปากีก็ประเภทแชมป์หนึ่งร้อยห้าจากภาคใต้
อืม
อ่ะ คู่นี้คู่แรกคู่เปิดหัวนะครับเรทความเป็นต่ออยู่ที่สะเดาทอง
อืม นะ ต้นๆก็อย่างที่หลายคนก็คิดกันว่าสะเดาทองเนี่ยกระดูกประสบการณ์ในเมืองกรุงเนี่ยน่าจะดีกว่าแน่ รวมไปถึงเวทเลทเวทแรงปะทะเนี่ยนะทางด้านสะเดาทองไปปล่อยถึงห้าสิบสามเลย
ครับ
นะปีสถานบอกห้าสิบเอ็ดไม่เกินห้าสิบสองเนี่ยประมาณนี้แหละนะครับเวทนี้เนี่ยดูเสียเปรียบทางด้าน สะเดาทองอยู่พอสมควรเลย นะครับผมวันนี้ชกในพิกัดหนึ่งร้อยห้าแชมป์ของสะเดาทองด้วยนะผมชอบสะเดาทองมากกว่านะเวทนี้แรงปะทะนี้ผมว่าสะเดาทองดูดีกว่าเลยครับ
อ่ะคู่แรกออกไปที่สะเดาทองนะ ดูจังหวะวงนอกต่อวงนอกก็ดูสะเดาทองเองจะ
ครับ
ดูจะรวดเร็วกว่านะครับดูหลากหลายกว่าด้วยประเภทกล้าเตะกล้าต่อยกล้าฟัน
อืม
แต่ว่าลูกหนักนี่ยังไม่มั่นใจนะครับว่าปากีสถานเนี่ยเอ่อกว่าหรือเปล่าถ้าปากีจะชนะก็ลูกแข็งวงในไปปลายแต่ต้นต้นผมเชื่อว่ากินสะเดาทองยากนะครับ คู่ที่สามคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองตอนแรกเดิมทีจะเป็นใครนะ คู่ที่สองแรกเริ่มจะเป็น เอ่อตีใหญ่ทีเด็ดเก้าเก้านะครับ สจโต้งยินดี
อืม
อืมแล้วก็คู่นี้ก็มาเสียบแทนนะครับเป็นคู่ของยอดธงชัยทีเด็ดเก้าเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ศูนย์ นี่ก็ประเภทอาวุธหนักแรงนะ ส่วนน้ำเงินเพชรบุญช่วยขุนนนท์มือปราบ นี่ก็บูนะครับ บูในตื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ลด ศูนย์จุดหก ครับ
ครับ อืมก็พอมาดูรูปแล้วถือว่าที่สูสีเลยคู่นี้จริงๆเนี่ยเขาชกรอบหลังนะแล้วก็ยกขึ้นมาไว้เป็นรอบแรกแทน
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆยิงคู่ที่ห้าทั้งคู่เลยก็มาแทนนะแต่ก็คู่นี้จริงๆมันเป็นมวยในรายการแต่ชกรอบหลังนะก็ยอดธงชัยก็
อือหือ
ซ้อมอยู่ที่เก้าเก้าเหมือนเดิมปล่อยตอนหกจากสปปลาว ก็ถ้าถามว่าชื่อการผ่านมวยของใครดีกว่าก็ต้องยอดธงชัยดีกว่าแน่นะแต่สภาพยอดธงชัยยอดธงชัยช่วงหลังนี่มันก็ แหมต้องบอกว่าโดนแล้วไปไม่ลามาไม่ไหว นะพร้อมจะไปได้ทุกเมื่อ นะถ้าเลทขึ้นมานะครับตอนนี้เนี่ย เลทลองไว้ออกตัวดีกว่า ต้นๆเพชรบุญช่วยมันมีลูกหนักมีลูกบูลูกบ้า ลูกที่คาดไม่ ถึงอ่ะนะผมมองว่าน็อกไปดีกว่า
อ่ะคู่นี้ออกที่ เพชรบุญช่วย
ครับ
ได้ไหม
อืม
ได้ยินเสียงผมไหมเหมือน
ได้ยินได้ยินครับ
สัญญาณ ผมยังอยู่นะ พยายามกระดิกนิ้วดูว่า <laughs> สัญญาณอ่ะคู่สองนี่ออกเพชรบุญช่วยขุนนนท์มือปราบนะครับ อ่าต้นต้นเนี่ย ความแม่นเนี่ย อาจจะเป็นรองยอดธงชัยแต่พอเบียดไปแล้วชอบไปที่ลูกตื้อของเพชรบุญช่วยอ่าชอบที่ลูกตื้อแล้วดูสภาพร่างกายช่วงหลังเนี่ย
อืม ครับ
เพชรบุญช่วยผมว่าดีกว่านะอ่าคู่นี้ออกมวยรองที่เพชรบุญช่วยแล้วดูเวทนี้เนี่ย
อืม
เวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยดูว่าเพชรบุญช่วยเต็มเวทกว่าเพชรบุญช่วยชกไว้ครั้งล่าสุดก็ประมาณนี้แหละหนึ่งร้อยยี่สิบสี่
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ส่วนยอดธงชัยชกไว้ล่าสุดเนี่ยชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ คู่รองของรายการครับสายเพชร สามารถพยัคฆ์อรุณ สายเพชร เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยแปดจุดสาม แล้วก็ไม่ต้องลดเลย อ่าให้ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยแปดจุดสาม
อืม
นั่นแหละเพื่อที่ว่าจะให้สิงห์อีสานออุดอุดรหรือว่าจอมโวสิทธิ์เชฟบุญธรรมเนี่ยลดลงมาเพราะเขาเกินเยอะอืมเขาเกินเยอะนะครับเกินสามปอนด์กว่า
ครับ อืม
อ่าเกินสามปอนด์กว่าแต่ว่าสิงห์อีสานเนี่ยหลังจากหายไปประมาณสามปีได้เนาะ
ครับ
แล้วก็เคลียร์สัญญากับเชฟบุญธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาชกช่วงหลังๆอ่ะดูว่าชกแล้วสภาพร่างกายก็ดีขึ้นตามลำดับส่วนเรื่องความเก๋าเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับก็ซ้อมดีอยู่แล้วซ้อมอยู่กับพี่อั๋นสุขุมวิทนะครับ เก๋าหมอเนี่ย สิงห์อีสานอ่ะนะครับ
อืม นะ ก็ถ้าถามถึงสภาพร่างกายตอนนี้เนี่ย สิงห์อีสานก็ดูเหลื่อมๆกว่าสายเพชรด้วยนะ แต่วันนี้เนี่ยปัจจัยสำคัญคือมันลดถึงสามปอนด์ด้วยกัน
อืม
สามปอนด์ตรงนี้เนี่ยถามว่าเหนื่อยไหม
อืม
ผมมองว่ามีโอกาสที่จะเหนื่อย มีโอกาสที่จะหมดได้เลย เพราะว่าทรงอย่างสายเพชรเนี่ยมันเป็นทรงที่บู๊เดินบทเดินเบียดเดินแลกอยู่แล้วนะ เป็นมวยที่ต้องใช้แรงใช้พละกำลังใช้การยืนระยะไปปลายให้อยู่ ผมว่าคู่นี้เนี่ยน่าลุยสายเพชรเหมือนกันนะ ซื้อสภาพร่างกายไปนะ ผมมองว่าสายเพชรตอนนี้ผมว่า ถ้าพูดถึงน้ำหนักนี้นะ แล้วก็สภาพการเต็มตัวน้ำหนักมาตอนเช้า ผมมองว่าดูสายเพชรมาดีกว่า นะ ทางด้านสิงห์อีสานน่าจะติดปัญหาเรื่องฝนเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยทำให้น้ำหนักมาเกินโลครึ่งเลยวันนี้เหนื่อยเลยอืม
อืม อืม อ่ะคู่นี้ไม้ออกสายเพชรนะครับเรทความเป็นต่ออยู่ที่ใครหน้าคู่นี้
ครับ
อยู่
เสมอ
อ่าคู่นี้เบียดเบียดนะครับไม่ออกสายเพชรผมขอสวนคู่หนึ่งคู่นี้ผมยังเชื่อในความเก๋าของสิงห์อีสานนะผมดูว่าขออนุญาตขออนุญาตสวนหนึ่งคู่นะ
ใช่ครับ <laughs> ได้ได้ได้
ดูว่ายังเก๋ากว่าเลือกออก
มีโอกาสได้เหมือนกันสูสีสูสีครับอืม
เลือกออกแล้วดูว่า ชกละเอียดกว่าอ่า
ครับ
เลทก็เบียดเบียดเราก็มองต่างคู่นี้ใครมองแบบไหนก็อ่า ใช้วิจารณญาณเอาละกันนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าความเก๋าของสิงห์อีสานเลือกออกแม่นแม่นดูว่าอาวุธเยอะกว่าชกละเอียดกว่าอืมสายเพชรไฟนั้นก็ดูว่าโฉงฉางนะโดนสั่งฟ้าเตะก้านคอไปเลยส่วนสิงห์อีสานไฟสุดท้ายเนี่ยที่ชนะแรมโบ้จิ๋วก็ดูวันนั้นนี่ออกอาวุธกันน้อยไปหน่อยเนาะ อืมมาโดนต่อยร่วงยกสี่ด้วยแต่กรรมการไม่นับ
ครับใช่ครับ
แล้วยกห้าสิงห์อีสานมาด้วยลูกบิด เสียบยัดคาเชือกแล้วก็แรมโบ้จิ๋วเนี่ยหัวหลุดออกไปนอกเชือกอ่าก็ชนะมา
อืม
ในไฟสุดท้ายของสิงห์อีสานคู่นี้ไม่ชอบสายเพชรนะครับด้วยเรื่องของแผลการลดน้ำหนักส่วนผมชอบสิงห์อีสานแต่ว่าดูด้วยนะแต่ว่าก่อนหน้านี้แกก็แหมก็ลดเยอะๆอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับถ้าไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักผมยังชอบความเก๋าของสิงห์อีสานคู่นี้มองต่างครับส่วนคู่เอกของรายการคู่นี้ต่างศึกต่างสาย
ครับ อืม
จิ๊กซอออโต้อาวันมวยไทยนะครับเจ้าถิ่นจากสายเพชรยินดี หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง เสียเปรียบทั้งรูปร่าง
ครับ
เสียเปรียบทั้งน้ำหนักปล่อยนะครับ ส่วนน้ำเงิน
อืม
จากศึกสายศึกของป่าชุนเกียรติเพชรนะครับสิงห์ดำยุทธสุราช หนึ่งร้อยสิบจุดสาม ลด หนึ่งจุดสาม มวยขวา อาวุธหนักแข็งแรงอยู่ที่จิ๊กซอนะครับ มวยซ้ายทางมงทางมวยนะครับรูปร่างอยู่ที่สิงห์ดำ
อืม
แล้วไฟหลังๆแกโชว์สวยนะสิงห์ดำ
แหมก็เจอ เออผมว่าทรงนี้เจอสิงห์ดำเนี่ยหวานปากเลยนะสิงห์ดำชอบเลยมวยเดินเข้าหามวยชวนทะเลาะเนี่ยเออแล้วดักเตะซ้ายแต่ละแข้งเนี่ยต้องบอกว่ามันติดตาและมันชกดีมากในแต่ละไฟต์ช่วงหลังๆนะครับก็ดูแล้วโอ้โหผมมองว่าผ่านอย่างเพชรหนึ่งมาที่เดินบู๊ไม่หยุดผ่านเพชรฤทธิ์ที่หนักแรงมาได้ผมมองว่าเจอจิ๊กซอว์เนี่ยถามว่าน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวแต่ถ้าถามว่าเจอทรงนี้เนี่ยผมมองว่าสิงห์ดำดูไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวทรงนี้สักเท่าไหร่
อืม
นะครับผมมองว่ามีโอกาสได้อีกหนึ่งคนนะครับราคาก็มองเห็นคล้ายๆกันนะตอนนี้ไหลไปห้าสามเลย
อืม
ก็มองว่าทางมวยอ่ะนะทางมวยสิงห์ดำบอกว่าเจอทรงนี้ผมว่าเข้าทางนะผมมองว่าไม่น่าลองเหมือนกันนะก็คือด้วยความที่เล็กด้วยถ้าตัวใหญ่กว่าแล้วไปเจอมวยฝีมือที่ตัวเล็กอ่ะโอเคมันก็ยังน่าลุ้นแต่นี่มันเจอมวยฝีมือที่ตัวใหญ่กว่ามวยบู๊โอ้โหมันต้องใช้แรงคูณสองเลยแค่โดนจับในเงี้ยตัวใหญ่เนี่ยมันก็คุมมันก็ห่มอยู่แล้วนะผมมองว่า เหนื่อยผมมองว่าจิ๊กซอว์เหนื่อย นะก็หลายคนก็มองอย่างนั้นนะครับทำให้เรทสิงห์ดำตอนนี้ก็ไหลไปถึง ห้าสาม ด้วยกัน นะครับก็ไม่แปลกไม่แปลกนะครับที่ราคาจะมาตรงนี้นะครับผมจิ๊กซอว์เนี่ยไปปล่อยให้สาม ห้าสี่นะสิงห์ดำไปปล่อยห้าสิบห้านะครับจิ๊กซอว์ก็ซ้อมอยู่สิทธิ์ไทยแลนด์ที่เชียงใหม่นะส่วนสิงห์ดำก็ซ้อมอยู่เกตฟูเฟื่องที่สุราษฎร์นะครับผมในเรื่องกระดูกประสบการณ์นะผมมองว่าถามว่าต่างกันไหมกระดูกผมมองว่าใจผมนะใจผมว่าสิงห์ดำกระดูกดูเหลื่อมๆด้วยนะช่วงหลังเนี่ยดูเจอของแข็งมาหนักกว่าอืม นะครับผมชอบที่ทางด้านสิงห์ดำ
คู่นี้ก็ไปที่สิงห์ดำมาเนาะ
ครับผมใช่
อ่า ชื่อเขาจะมาก่อนด้วยเนาะสิงห์ดำชื่อในเมืองกงเมืองกรุงอ่ะ เราจะคุ้นหูกันมากกว่านะครับนอกดูทางมวยดีกว่าซ้ายส่วนในก็เป็นตัวขวางนะครับ ก็ถ้าจะแพ้ก็ลูกเปี้ยงปล้างนะครับ อืม
ครับ
ลูกเปี้ยงปล้างลูกหมัดของจิ๊กซอว์ อ่ะตามทรงชอบสิงห์ดำครับ
อืม
แล้วค่อยโต๊ะแต่งตัวเอาก็แล้วกันนะครับถ้าเพื่อความชัวร์นะส่วนช่วงหลังนะครับอีกสี่คู่ทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคู่ห้าของรายการฉลามขาวฉลามขาวอเทพสุภานะครับเจอกับก้องไพรสิทธิ์วัดสะแก้วคู่นี้ก้องไพรการเตรียมตัวดีกว่านะ
อืมถึงแม้ว่ามาแทนทั้งคู่แหละแต่ก้องไผ่รู้ตัวก่อนและเจ้าแสนคมเนี่ยรู้ตัวเมื่อเช้าเลยเขาบอกวิ่งกำลังวิ่งออกไปวิ่งตอนเช้าอยู่พอดีเขาก็เลยพาตัวมาชั่งพอดีนะก็เท่ากับว่า
ครับ อืม
ก้องไผ่ก็ดูดีกว่าในเรื่องของการเตรียมตัวนะแต่อยู่ที่หัวใจแล้วนะว่าฉลามขาวจะสู้แค่ไหนผมมองว่าก็ยังไม่เท่าไหร่นะเขาบอกเพิ่งชกมาสิบสามไฟต์ดูว่าเพิ่งหัดมวยได้ไม่เท่าไหร่นะหัวใจยังต้องพิสูจน์อีกนะผมชอบไปที่ก้องไผ่แล้วกันครับ
คู่ที่หกนี่เป็นจอมโหดนุ้ยสีมุมเมืองครับ กับเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวง
อืม
คู่นี้จอมโหดเคยชนะมานะอืม
นะ ใช่ครับ ในวันนี้เจออีกครั้งหนึ่งนะครับทรงมวยเนี่ยจอมโหดเนี่ยมาทรงบู๊อยู่แล้วเตะขาต่อยหมัดเดินบู๊เดินลุยเพชรพอใจก็บอกเป็นมวยเข่า นะก็ในเรื่องแรงปะทะเนี่ยไม่ต่างกันนะจอมโหดสี่เจ็ดเพชรพอใจสี่หก นะคู่นี้ผมชอบทางด้านจอมโหดนะเคยชนะมาแล้วเจอทรงนี้ผมมองว่าไม่กลัวนะเดินเข้าหาขอให้เดินเข้าหาเถอะนะทรงนี้จอมโหดพร้อมกล้าบวกกล้าแลกอยู่แล้วนะครับหัวจิตหัวใจกำลังดีเลยชั่วโมงนี้
คู่เจ็ดเป็นพลอยวิเศษทีเด็ดเก้าเก้านะครับกับเพชรสามารถสิทธิ์เจ๊ปลิมครับ คู่นี้ภาคที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืม ภาคที่สามภาคที่สามอืม
เออ ภาคที่สามนะครับภาคที่สามละ อืม
อืมก็ทุลักทุเลนะคู่นี้เจอกันสองครั้งมันก็
ครับ
อืมมันก็หาทรงสวยๆไม่เจอนะคู่นี้เนี่ยต่างคนต่างหมดต่างคนต่างไม่เป็นทรงคือมัน <laughs> มันมันก็ได้ความทุลักทุเลได้ความมันนัวๆไปอีกแบบหนึ่งนะพลอยวิเศษก็จะเป็นแบบ ทำแบบทรงฝีมือ ทำเป็นทรงฝีมือลูกเตะต่อยส่วนสามารถนี่ก็เดินเป็นวัวชนนะเอาตัวเอาหัวเข้าแลกนะเอาหัวมุดเข้าไป นะคู่นี้เนี่ยโหคือ ต้องบอกว่าลุ้นยากไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยออกแบบไหนเลยแต่ใจผมผมชอบเพชรสามารถอืม
อืม
คือแพ้ชนะไม่รู้อะแต่เพชรสามารถแกเดินไม่หยุดแน่ๆล่ะที่รู้ๆอะอืม
หรือว่าใครจะเข้าต้นที่พลอยวิเศษปลายที่เพชรสามารถก็ได้นะครับเพราะต่อยกันสองครั้งก็ออกทรงนั้นทุกที อ่า ส่วนคู่ที่แปดนะครับดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัยนี่เก๋ากว่าอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
หรือว่ากรุงไทยลูกเขาขวางนะครับเจอกับสิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำ
อืม
เก๋าอยู่ที่แดงแล้วครับ ลูกวงในอยู่ที่น้ำเงินครับ
อืม นะช่วงหลังดาวพระศุกร์ที่ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะเพิ่งมาชนะล่าสุดก็คือโอเล่อึงอุบลส่วนสิริมงคลเนี่ยก็แพ้มารวดเหมือนกันนะก็ล่าสุดแพ้เจ้าป่าปามที่สภาพก็ยังดูไม่เท่าไหร่นะก็คือคู่นี้เนี่ยสภาพต่อสภาพเนี่ยผมยัง ถือเชื่อถือความต่อเนื่องในเมืองกรุงของดาวพระศุกร์มากกว่า ส่วนสิริมงคลเนี่ยเป็นมวยเข่าก็จริงนะแต่ต้นๆเนี่ยเป็นมวยที่โดนแล้วมีวูบวาบหัวจิตหัวใจผมว่าดูไม่ไม่เท่าไหร่ ดูเป็นรอง ทางด้านเจ้าดาวพระศุกร์เนี่ยคือบู๊จริงแต่ เนี่ยกดเขาไม่ลงผมมองว่าปลายๆนี้ก็มีลูกมีแรงมีหมัดมีเขาเรียกว่าลูกพลิกเกมได้ตลอดโดยเฉพาะหมัดโดยเฉพาะหมัดเนี่ยผมว่าได้ลุ้นเหมือนกัน นะครับผมชอบดาวพระศุกร์นะซื้อลูกเก่า ซื้อการยืนระยะไปครับ
อ่ะแปดคู่นะครับคู่แรกเนี่ยเดี๋ยวทวนกันหน่อยนะครับ ออกที่สะเดาทอง
ครับ อืม
ดูว่าความคุ้นชินในเมืองกรุงมากกว่าด้วยนะครับ ฟอร์มหลังก็โชว์ไว้สวยนะครับ นอกดูจังหวะดีกว่าในก็ถ้าจะแพ้ก็แพ้ลูกแข็งแรงนะครับอืม
ครับ
เหลี่ยมจับลูกขวางเป็นตัวผู้นี่ยังไงผมดูดาวเออสะเดาทองได้เปรียบนะครับ มองเหมือนกันเหมือนกับไม้เขียงหมูเลยคู่ที่สองออกเพชรบุญช่วยครับเกมปลายๆดูหน้ารองเลย
อืม
แล้วก็คู่ที่สามนะครับ
ครับ
อ่าไม้ชอบสายเพชร เพราะว่าสิงห์อีสานลดเยอะส่วนผมยังเชื่อในความเก๋าของสิงห์อีสานนะครับแล้วก็คู่เอกของรายการมองเหมือนกันไปที่สิงห์ดำยุทธสุราชครับ
อืม
ในดูทางมวยดีกว่านะครับ นอกดูทางมวยดีกว่าแล้วก็วงในเองก็เป็นตัวขวางรูปร่างก็ไม่ได้เสียเปรียบด้วยนะส่วนคู่ที่ห้าออกที่ก้องไพรครับ
ใช่ครับใหญ่
คู่ที่หกออกที่จอมโหด
อืม
คู่ที่เจ็ดนะครับ เอ่อไม้ชอบที่เกมปลายของเพชรสามารถอืมส่วนผมเองดูว่าเกมต้นเนี่ยพลอยวิเศษได้เปรียบเกมปลายเพชรสามารถคู่นี้แต่งตัวเอาแล้วกันนะครับส่วนคู่ที่แปดยังเชื่อในความเก๋าอ่ายังเชื่อในความเก๋าของดาวพระศุกร์
อืม
อืมเก๋ากว่าแน่แต่บางทีแกไปแบบโดนแล้วแกก็ไปเอาดื้อๆง่ายๆเหมือนกันเนาะ
ครับ ดูตั๋วเอาดูตั๋วเอาใช่ดูตั๋วเอาครับอืม
อืม วันนี้ส่งราคาไหมครับพี่ฟลุกอ่าส่งครับอ่าจิ๊กซอว์บทไปเตะขาต่อยท้องขึ้นคออัดหนักหนักแหลมโพยังเจอมาแล้วอ่าถ้าจะแพ้ก็ลูกหนักลูกแข็งแรงนี่แหละนะครับถ้าสิงห์ดำจะแพ้นะแต่ผมว่าต้นๆเนี่ยยังเชื่อยังเชื่อในไหวพริบของสิงห์ดำว่าเอาตัวรอดได้นะอ่า
อืม อืมผมมองว่าคนละทรงกันแหละนะทางด้าน
คู่นี้ก็แต่งตัวผมว่าก็ ก็อืมคนละทรงหมายความว่าอ่าแหลมโพกับสิงห์ดำใช่ไหมอ่า
แหลมโพกับสิงห์ดำ อืม ใช่ใช่ใช่
พี่ตีมวยไทย ดอทคอม จิ๊กซอหลงแข้งครับอ่าพี่ฟุกบอกรอเข้ายกสามนะครับอ่าก็ดูบรรยากาศแล้วเล่นผมว่าน่าจะแหมดูไปบิดไปลุ้นไปนะ
<chuckles> อืม ใช่ใช่ ที่รังสิตต้องดูบรรยากาศเลยในเซียนมวยมีผลเยอะ
อ่าพี่ตีบอกว่าสิงห์ดำเด็ดครับ ใช่
อืม
เพราะว่ารังสิตคือว่าจากล็อกลงมาเวทีก็คือใกล้ๆกันนะ
ใช่ครับใช่ครับอืม
พี่ตีบอกไหลต่อครับกดไปแล้ว หมื่นสองพัน น่าจะสิงห์ดำนะครับน่าจะสิงห์ดำ
โอ้โห สุดยอด
เออ
ครับเฮงๆครับอืม
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมแวะไปที่ YouTube สักแป๊บหนึ่งนะอ่า
อืม YouTube เนี่ยคนดูคลิปวิจารณ์เสาร์อาทิตย์เยอะอยู่นะ
อ่ะ
<chuckles>
เป็นพัน
สงสัยไม่มีใครวิจารณ์พี่สีไทยเออสงสัยไม่มีใครวิจารณ์พี่สีไทย
เป็นพันเป็นพัน
มีแต่ผมเนี่ย
เป็นพันทุกท
มั้งที่ไปเออ
ี
<chuckles>
ใช
ใช่ใช่ใช่
่ อ้าวประมาณนี้นะครับประมาณนี้
ครับ
อ่าขอบพระคุณทุกท่านนะครับก็อยากลุ้นมวยกับเอกกับไม้ฝากป้ายยาไว้อีกรอบหนึ่งนะครับพักยกไม้เขียงหมูก็ไปแต่งตัวออกตัวกันได้
อืม
at mike เก้าเก้า ใส่ แอดด้านหน้าด้วยนะครับ mike
ครับ
เก้าเก้า ส่วนลุ้นมวยลุ้นเว็บกับผมก็แอดไลน์เหมือนกันนะครับแอดไลน์เหมือนกันไปที่
อืม
at mu สามแปดเก้า นะครับ at mu สามแปดเก้า บอกแอดมินว่าขอลิงก์สมัครหน่อยนะครับสมัครฟรีนะครับไม่เสียตังค์ครับแล้วก็เตือนนิดนึงนะครับเมื่อวาน Facebook Muaythai 2000 รูปอย่างนี้ขึ้นมาที่เป็นรูปถูกเหมือนในมือผมเนี่ยอ่า
อ่า
เป็นรูปถูกเหมือนในมือผมเนี่ยใครได้รับรูปแบบนี้นะครับแล้วบอกว่า Facebook คุณจะโดนปิดในสี่สิบแปดชั่วโมงอย่ากดเข้าไปนะครับมิจฉาชีพนะครับอ่า
เหรอ
เป็นรูปถูกแบบนี้แล้วแล้วเขียนว่าเอ่อ
โอ้มารูปแบบใหม่
มันเหมือนกับว่ามีคำว่าเมตาขึ้นมาที่เป็นรูปถูกเนี่ยระวังมิจฉาชีพด้วยนะ เมื่อวานเปลี่ยนรหัสหนีเกือบไม่ทันนะครับก็แจ้งพี่ๆทุกท่านก็แล้วกัน แล้วถ้ามี Facebook Muaythai สองพัน เอกชุมพรทักไปนี่อาจจะไม่ใช่ผมก็ได้นะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกข้อความครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ